สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวค่ะ
小朋友们，你们好，我是丁老师。
ครูเหมียวกับเหล่าซือมากันที่ร้านหนังสือค่ะ
对呀，我想要一本漫画书。
วันนี้เราจะมาเลือกหนังสือการ์ตูนกันนะคะเด็กๆ
我们走吧。
เหล่าซือชอบอ่านหนังสือการ์ตูนไหมคะ
我喜欢，因为漫画书让我很开心。
ครูเหมียวก็ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ สนุกและคลายเครียดดีค่ะ
对呀，你喜欢看什么漫画书？
อ๋อ การ์ตูนที่คุณเหมียวชอบอ่าน คือเล่มนี้เลยค่ะ
小朋友们知道这部漫画吗？
เก่งมากเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆก็เคยเห็นการ์ตูนเรื่องนี้มาบ้าง
这部卡通片是哆啦 A 梦。
การ์ตูนเรื่องโดราเอมอน มาจากประเทศญี่ปุ่น มีทั้งเป็นหนังสือการ์ตูน และคุณเหมียวเคยดูผ่านทีวีด้วยนะคะ
不只是在电视上，但也有电影。
โอ้โห มีเป็นภาพยนตร์ด้วย ไม่ธรรมดาเลยนะคะโดราเอมอน
哆啦 A 梦中的人物有哪些？
ตัวละครในเรื่องโดราเอมอนมีเยอะเลยนะคะเด็กๆ ใครรู้ช่วยตอบด้วยนะคะ
第一个是大雄。
มีโนบิตะก็ต้องมีชิซุกะ ซึเนโอะ ใจแอน
重要的性格是，
โดราเอมอนนั่นเอง
让我们来看看他哪个角色不像其他角色。
อืม ตัวละครที่แตกต่างจากตัวอื่นเหรอคะ เอ ชิซุกะค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิง
这是正确的，但金贤也是人。
ใช่จริงๆค่ะ ชิซุกะเป็นมนุษย์เหมือนเพื่อนๆ แล้วตัวไหนล่ะคะเราซื้อ
小朋友们知道吗？
อ๋อ จริงด้วยค่ะ โดราเอมอนนั่นเอง ที่ไม่ใช่มนุษย์
对呀，哆啦 A 梦是一只猫。
โดราเอมอนเป็นแมวค่ะ ตัวสีฟ้าที่กระเป๋าด้านหน้า มักจะมีของวิเศษอยู่มากมายเลยค่ะเด็กๆ
有没有动物角色的卡通片？
เด็กๆจ๋ายังมีตัวการ์ตูนที่เป็นสัตว์อีกเยอะเลยนะคะ เช่น คู่หูสองตัวนี้ค่ะ มีใครรู้จักพวกเขาบ้างเอ่ย
我没看过。
ฮะ เหล่าซือไม่เคยดูทอมแอนด์เจอรี่หรอคะ การ์ตูนเรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะ ต้องรีบไปหาดู ทอมเป็นแมว ส่วนเจอรี่เป็นหนูค่ะ
这只四只是什么？
ว้าว ซิมบ้า จากเรื่องไลออนคิงค่ะ เด็กๆเคยดูกันไหมคะ ซิมบ้าเป็นสิงโตค่ะ เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกับเราซื้อกันเลยนะคะ
卡通片，卡通片。
การ์ตูน
动物，动物。
สัตว์
喜欢，喜欢。
ชื่นชอบ
开心，开心。
สนุก
小朋友们真棒！
เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ รู้จักตัวการ์ตูนที่เป็นสัตว์เยอะเลย ในโลกของการ์ตูนยังมีการ์ตูนอีกหลายเรื่องเลย ที่มีตัวละครเป็นสัตว์ ถ้าเด็กๆคนไหนรู้จักการ์ตูนที่มีสัตว์อยู่ในเรื่อง ก็บอกคุณครูได้เลยนะคะ
苗老师，今天的活动是什么？
กิจกรรมวันนี้ของเราก็คือ Coding Cartoon World สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณเหมียวและเหล่าซือแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
再见。